ปกจิกบักปกจิกตะกจีตะกบักจีตะกบักจีแม็กจิกบักจะบอกก็ E R O R D ดินดิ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 นดะโฮ pokemon อยู่ไหน สวัสดีครับ ผมbenMANber และนี่ก็คือ pokemon UNITE อยู่ไหน กับช่วง กลากเกรียน bug Rank 1 Match แจ่มจิตใส มาดูกันว่าผมจะเล่นเละเทะขนาดไหน เข้าเกมเลย โอเค เข้า battle ฮะ ขณะนี้ผมอยู่ระดับ Elite Class 2 นะครับผม Let's go มาแล้วครับผม มากดพร้อมเลยนะฮะ ครั้งนี้ครับผมจะชนะหรือเปล่านะฮะ ดูสิเขาเลือก pokemon ตัวไหนกันนะฮะ เดี๋ยวรอก่อน เอ้ยมีไหนเนี่ย โอ้โห มีสายสมดุลแล้วนะครับ ไคลิกกี้นะครับผมไคลิกกี้ แล้วก็ ผมต้องเป็นอะไร สายป้องกันใช่ไหม เคยได้ไง เฮ้ย ไม่ต้องก็ได้นี่หว่า มีสายสมดุลแล้ว เอานี่เลย ผมจะลองใช้นี่ครับผมฮูป้านะฮะ เป็นสายสนับสนุนนะครับผม สาย support โอเค เริ่มนับถอยหลังแล้วนะครับ โอเค เตรียมตัวนะฮะ Let's go ลุย มาแล้วครับ เตรียมพร้อมนะฮะ ไปไหนกันบ้าง ข้างล่างข้างบนนะครับ เอาไปข้างล่างเลยนะฮะ โอเค ยิงเข้าไป โอเคครับผม นะ เอ้ย ทีลิงนี้ดิโอ้โหไป นะแย่งเขาเขาก็แย่งเรานะฮะ ชิวๆไปชิวๆไป เอาซะหน่อย นั่นไง เจอแล้วครับ เจอศัตรูแล้วครับผม โอเคกลับผมกลับไม่ทันแล้วครับผมกลับไม่ทันแล้วนะฮะผมกลับไม่ทันแล้วนะครับ เอื้อตาย เออนะฮะ โหดมากครับ โหดมากครับเรา มากรากเกรียนนะฮะ โอ้โห ทีมเขาโหดมาก มาขออัพเลเวลก่อนแล้วกัน ไม่ได้ครับ อัพก่อน เพิ่งจะเลเวล4ครับ แล้วก็นี่เลยครับ จัดไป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 โอ้โหนี่ได้ไปครับ เลเวลเราต่ำเลยครับ มาครับ โอเค แล้วก็ต้องหาตัวอัพเลเวลนะฮะเดี๋ยวนะตัวนั้น ไอ้นี่ดีกว่า นี่ดีกว่านี่ดีกว่าข้างบนข้างบน เฮ้ย เอาละครับ เอาละครับ โหดจริงๆฮะรวดเร็วมากครับ ผมไม่ได้เลยเนี่ยเลเวลยังน้อยอยู่เลยเนี่ย นะครับ อืมอืม อืมอืม อืม อือหือ โอ้โหโอ้โห รอดไหมนี่จะรอดไหมนี่จะรอดไหมนี่ เอาแย่งกันไปเอาแย่งกันเนาะ เอา ตัวนี้ นะครับ อัพเลเวลก่อนไม่ได้ครับ อือหืออือหือนะครับ อะไรครับยังไงครับยังไงครับ โอ้ยมากันเต็มเลยมากันเต็มเลย โอ้โหทั้ง ไคริวนะหาคุริว มา ไป จัดไปจัดไป มา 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 ตอนนี้แหละตอนนี้แหละทำแต้มเยี่ยมมากครับผมเยี่ยมมากครับผม อย่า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  มา มา นี่เรา โอเค เยี่ยมมากครับผมเยี่ยมมากครับผม โอ้ ผมสวยแล้วครับสวยแล้ว สุดยอด โอ้โหโหดจริง นะ โอเค ยังไงต่อครับ เอา ตีพึ่งก่อนตีพึ่ง ครับ แล้วก็ นี่เลยช่วยมาครับ อืมอืมอืม อืมอืมมาครับ โอเคโอเคโอเค ยังไงโอเคได้บับแล้วไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับ อ้าวยังไงโอ้นั่นมาครับ อะไรนะ นี่เลย นี่เลย S burn เหรอ S burn เหรอเอ้ยหนีก่อนเอ้า ไม่โดน เยี่ยมมากครับผมโอ้โหอย่างแรง แรงจริง โอ้โหสุดยอดจริง โอ้โหโอ้โหเอาสิเอาสิครับเอาสิเอาซะหน่อย ไปกลับหนีหนี หนีครับผมหนี อ่าอ่าอ่า อ่า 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 โอเค โอเคอย่าเรา ฮะ เหมือน เป็นอะไรนะ เลขาคอยช่วยเหลือนะฮะ ให้ไปแย่งเขาอีก โอเค ไงต่อครับ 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 ขอ up level ก่อนไม่ได้ ครับเลเวลเรา นะ ยังไม่ถึงขั้นนะครับเขาเลเวล11กันแล้วเนี่ย เราเลเวล9เองนะครับผม นี้ ขอหน่อยดิขอหน่อยแย่งหน่อยแย่งเรากลากเกรียนนะเรากลากเกรียน อุ้ย สวยนะครับหนีก่อน หนีก่อน หนีก่อน โอเคไปแล้ว หนีก่อนโอ้โห ไม่ได้ครับผมไม่ได้ครับ ก็ฟื้นพลังชีวิต โอ้โหได้อะไรมาไม่ได้อะไรเลยนะครับผมโอ้โห skill โอ้โหมันยิงไกลยิงไกล ครับ ยังไงครับเนี่ยยังไงครับยังไงครับ ยังไงครับ ไปบุกต่อครับบุกต่อ บุกต่อ ยังไงครับ ไปลุยต่อครับ เอา โอ้โหยิงมั่วเลยผม แม็กด้วยโอ้ตายแล้วผมตายแน่ๆครับผมตายแน่ๆครับ ยังไม่ตาย ยังไม่ตายยังไม่ตาย หนีก่อน นี่เรา นะครับผม โดนไม่ทันแล้วมั้งเนี่ยแปลงร่างเลือดเหลือน้อยนะครับเลือดเหลือน้อย โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ ต้องกลับก่อนนะต้องกลับก่อน ไม่ได้ครับ โอ้โห นี่ถ้าเราโดนลัดทันเดอร์นี่เราแพ้เลยนะ เราเนี่ยเราทำลายป้อมมันขนาดเนี้ยแต่ถ้าโดนทันเดอร์แบบ มันชนะทันเดอร์นี่เราแพ้เลยนะโอ้โห มา ก็ตรงนี้ ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน ฟาร์มรอทันเดอร์ฟาร์มรอทันเดอร์ มา ป้องกันทันเดอร์ไว้ให้ดีๆครับ เจอไหนโอเคมาครับผม ยังไงครับ ยังไงครับ ตรงนี้มีให้เก็บไหม อุ้ยเฮ้ยมันไปนู่นแล้วโอ้โหไม่ทัน สวยนะครับ ต้องรีบเร่งครับรีบเร่งรีบเร่ง นี่เรา โอ้มา มา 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 โอ้ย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 นี่แน่ยิงยิงยิงเราไม่ใช่ตัวแทงเราไม่ใช่ตัวแทงแต่เราสู้ตาย เราไม่ใช่สายป้องกันครับ ยังไงครับเหลือกี่วิโอ้ย ยังไงดีครับยังไงดีครับจะโดนล้านหรือเปล่านะครับ เอาละครับ ขอก่อน ขอก่อน ขอก่อนเลย มา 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 โอเค เหลืออีก5 วินาทีครับ5 วินาที5 วินาที ครับผม โอเค ยังไงครับยังไง ยังไงครับผม แปลงร่างเลยครับไม่รู้แล้วแปลงร่างเลย ผมแปลงร่างเลยครับผมแปลงร่างเลยครับผมแปลงร่างเลยครับผมนี่ได้แล้วโอเค สุดยอดครับผมรอบนี้สุดยอดครับรอบนี้สุดยอด ไปนะครับ ไม่สนแล้วครับเราไม่ออมมือให้นะเราไม่ออมมือให้นะครับผม นะฮะ ชัยชนะนี้มันยากลำบากนะครับผมชัยชนะมันยากลำบากรู้ไหมผมไม่ออมมือให้นะเป็นการให้เกียรติครับผมให้เกียรติฝ่ายตรงข้ามนะครับ มาครับนี่แหละนี่แหละ เยี่ยมมากผม เยี่ยมมากครับผม โอเค นะฮะ โอ้โหโอ้โหมันเอาไปแล้ว2ป้อมนะไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว โอ้ยเอาละครับ งั้นมากันดีกว่ากันดีกว่า กันดีกว่าเอา ฝ่ายตรงข้ามกดยอมแพ้นะฮะโอ้โห เป็นการ จบเลยนะฮะ จบการต่อสู้นะผมโอ้โห นะ มาดูคะแนนครับผมรู้ผลนะฮะแต่มาดูคะแนนกันนะฮะ โอ้โหโอ้โห900โอ้โห นำแบบโด่งเลยฮะ กดไปเลยครับ กดไปเลยครับกดไลค์ไปเลยครับผม รอบนี้นะฮะ ชนะแบบนำห่างมากๆนะครับผม นี่ไหนเราอยู่ไหนเนี่ยอยู่โอ้โหข้างหลังสุดเลยนะครับผมโอเค มาครับ มาดูครับ เม็ดสีเหลืองขึ้นนะฮะ แรงขึ้นนิดนึงนะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับกับช่วงกลากเกรียนบัค Ranked 1 Match แจ่มจิตใส สำหรับวิดีโอนี้หากผมทำผิดพลาดประการใดหรือมีจุดไหนที่ต้องแก้ไขปรับปรุงสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับตอนนี้benMANber ก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ ความสุขอยู่ในจิตวิญญาณของทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะขอรับ ถ้าไม่กดจะโกรธแล้วนะ อี
水辺に浮かぶ1ミリの恐怖さえ。